นี่ลงไปเพื่อนๆ
ยามด้วย อย่าเสียงดังนะ เนี่ย
นี่ให้ฉันก่อนนี่เพื่อนๆฮะ
เข้าใจรุ่น เมนูหลักแสน
โอ้ โห สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ฉันนิชา
สวัสดีเพื่อนๆฉันลิซ่า
วันนี้เราจะมาทำ
เมนูหลักแสน
โอ้ โห เป็นยังไงลิซ่าเมนูหลักแสน
เดี๋ยวเธอก็รู้ว่าจะแสนหรือว่าล้าน เธอมีหน้าที่เปียมาให้ฉันก็แล้วกัน
เปียอะไร
เปียก็หยุบไงหยุบมาให้ฉันเธอเปียมาให้ฉันสิ
เริ่มต้นจากอะไร
จากหอมแดงไงอยู่ข้างหลังนะนั่นแหละนั่นแหละเอามาเลย
โอ้โหนี่ไง
เธอเนี่ยเห็นไหมเกือบปุ้งลิ่งแล้วนะ
นี่ไงโอ้
ฮักเลียนอีม <laughs> ทำไมเธอถึงซุ่มซ่ามอย่างนี้ล่ะลิชาจะลาเจ้า
ฉันจะรอ ฉันจะรอจอ
จะลาเจ้ากะนะ
นี่เพื่อนๆนี่
นี่คือหอมแดง เนี่ยเธอต้องใส่อันนี้ออกก่อนนะเอาเปลือกมันออกแล้วเราก็ซอยซอยซอย
เอ้า เธอบอกเธอจะทำให้ฉันไงจะให้ฉันทำซะแล้ว
ไม่เธอเอาเปลือกออกให้ฉันพอได้ฉันจะเป็นคนซอย
เธอเอาออกเลย ฉันยังไม่จางเริ่มจากหอมแดงก่อน
หอมแดงก่อนนะไหนเห็นไหมนี่เนี่ยแล้วเนี่ยต้อง
มันมีหอมแดงนะเพื่อนๆเริ่มต้นจากหอมแดงก่อน
ใช่ หอมแดง
เมนูมันจะหลักแสนได้ยังไงเริ่มต้นโจโละมาก็ซอยหอมแดงซะแล้ว
ใช่เพราะไอ้นี่ต้องเป็นหลักสูตรของมันนั่นก็คือหอมแดงถ้าไม่มีหอมแดงมันจะไม่ลำ
เอาซอยก่อนเลยเพื่อนๆ ซอยหอมแดงให้มันเป็นเมนูหลักแสน
นี่ ใช่
ซอยหอมเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรต่อ
เราต่อพริกแต้แห้งเห็นไหมพริกแต้แห้งเอาใส่ในครกนี่ใส่เข้าไป
มาแล้วเพื่อนๆใส่ในครก
ใส่ครกแล้วนะแล้วก็ตามด้วยหอมขาวหรือว่าหอมเตียมนี่เธอดูนี่นี่เอาลงไป
เพื่อนๆแล้วใครตามเนี่ย
ก็เธอยังไงลิชาเพราะเธอไม่ทำอะไรไม่จ้างอ่ะ
ฉันนี่มันคนขี้ทรายนะเพื่อนๆ
ขี้ทรายแกงแง่งแกงขี้ไม่หมดนะ
นี่ต้องตำจนมันเหลือกไหมเนี่ย
จำมาเรื่องพอหายบดีแล้วเราก็จะเอาแหเข้าใส่อีก ตอนนี้ใจเย็นๆเพราะว่าแหนี่เรามีแล้ว ไม่ต้องเอาแหลวนะเอามู่มาหมู่มา
มันจะเป็นเมนูหลักแสนได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเธอก็รู้ว่าแสนไม่แสน
เสร็จแล้วเพื่อนๆพอมุบมาบมุบมาบนะลิซ่า
ใช่มุมาหมูมาบเดี๋ยวเราต้องใส่ตามด้วย ฮะ นี่ไง
ว้าว หิวมากเลยเพื่อนๆและนี่คือปลาร้าสูตรเด็ด
ปลาร้าตรากบขี่ม้าเชิญพระฤาษีมากินด้วย
โห ชื่อยาวบ้ายาวบอด
โอ้โห ยาว
โหตราอะไรนะขออีกทีขออีกที
ฮะ ตรากบขี่ม้าเชิญพระฤาษีมากินด้วย
อ๋อจำดีนะเนี่ย
อ๋อ เนี่ยอาศัยเลยนะ
ใส่เลยเพื่อนๆแกวดมาเลยนะแกวดมาเลยนะ
อาศัยเลย นี่ไง ใส่ลงไป
ตราอะไรนะ
เนี่ย
ตราอะไรนะ
ตากบขี่ม้าเชิญพระฤาษีมากินด้วย
อ๋อ
อ้าว พอแล้ว
หมอกหนุดนิดนะเพื่อนๆ
มูมามูมามันจะนู่นนี่
นิดเนี่ยนิดมันอ่ะ เนี่ยนิดลงไปเพื่อนๆเอาล่ะเพื่อนๆ
ใช
ตอน่นี้เรานุ่นนิ่นกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ แล้วยังมีอีกยังมีใส่อีก
เมนูหลักแสนใส่เยอะจริงๆต่อ้ไปเป็นอะไรเอ่ย
โอ ย น้ำตาลปี๊บ
ตรา
ตราแมงสาบหลับไม่อิ่มอ่ะ
น้ำตาลปี๊บตาอะไรนะ
ตราแมงสาบตื่นมาใหม่ๆมันจะอยากอย่างนี้อย่างนี้
โอ้แมงสาบตื่นใหม่หน้ามันยังไง กวดใส่เลย
นี่เราขาดไม่ได้นะ
น้ำตาลปี๊บสุดเด็ดเลยเนี่ยตราอะไรนะฉันลืม
ตาแมงสาบ ตาแมงสาบตื่นมาใหม่ๆอ่ะ
หน้ามันยังไงแมงสาบตื่นใหม่
เนี่ย
นาวเพื่อนๆสูตรลงไปฉันอยากรู้ว่ามันจะเป็นเมนูหลักแสนได้ยังไงเพื่อนๆเอาแยกเอาตุก
นี่นาย
เอากองลงไปเพื่อนๆเอาใส่มองอี้พอแล้วเนาะ
ได้มาแล้วนะนี่พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วจะไปใส่นักโอ้ย
เอา ต่อไปเราก็จะนุ่นนิ่นมันเพื่อนๆนี
นุ่นนิ่มเหมือน่เดิม
นุ่นนิ่นเข้าไปนะเพื่อนๆ
นุ่นนิ่มเลย
เพราะว่าวันนี้เป็นเมนูหลักเท่าไหร่นะ
โอ้หลักแสน
ดูเพื่อนๆเมนูหลักแสน มันต้องหลักแสนเพราะว่า แต่ละยี่ห้อที่มาวันนี้
โอ้ย หาได้ยากพี่ห้อมไม่ได้หายากจริงๆเลย
ตอนนี้เสร็จหรือยังเนี่ย
เอาแล้วเสร็จแล้ว
นุ่นนิ่นเสร็จร้อยแล้วเพื่อนๆโอ้โห
น่ากินไหมเดี๋ยวจะได้ไปชิมกัน
มาแกวดใส่เลยเพื่อนๆมาเราจะแกวดใส่แล้วนะตอนนี้นะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ โอ้ย
กับภาชนะที่เราเตรียมไว้
อันนี้ไง
แกวดมาแกวดมา แกวดมานะเพื่อนๆ
อ๋อ
เอาเสี่ยงๆนะฉันเสียดายมันช่วงนี้
เพราะว่าอะไรก็แป้ง
อ้าวเราแกวดใส่แล้วก็ล่อที่เราซอยไว้ตอนเช้านั่นก็คือ
อย่าลืม หอมแดง
อ้าวเราจะเอาผูก
ปลุกละยามด้วย
ใส่น้ำหน่อยนะฉันมากหอมแดงโอ้โหเพื่อนๆมันเหมือนน้ำพริกนะ มันจะเป็นเมนูหลักแสนได้ยังไงลิซ่าฉันอยากรู้
โอ้โห อาจจะล้อมไป เสร็จแล้วเพื่อนๆเนี่ยเมนูหลักแสนนะ
มันจะเมนูหลักแสนได้ยังไงลิซ่า
ไปเดี๋ยวเธอตวยฉันไปเดี๋ยวรู้
เห รอเนี่ยนะ
นี่แหละ นิชามาตัวฉันมาเธออย่าเสียงดังนะ
เอ้าเธอพาฉันมาไหนเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ฮะ
ไปเดี๋ยวเธอก็รู้
เฮ้ยเพื่อนๆ มาทำไมเนี่ย
เธอเห็นไหม
เห็นอะไร
ตรงนู้นไง ก็มะม่วงไงเนี่ยเห็นไหมนิชา
ฮะ มะม่วงเหรอ
เธอถกมาเลยเธอถกมาเลยเธอไม่ต้องกลัวถกมาเลย
เธอนั่นแหละถูกเธอไปใจฉันทำไม
ฮะ เอาทั้งกินตรงไหนดีอะเอาตรงไหนดีอะ
ตรงนี้ไหม
ฮะ
ตรงนี้เนี่ย
เอาตรงนี้เลยนะ
เออ
นิชา เธอจะไปเสียงดังนะ
ฮะ
อย่าห้ามเสียงดัง
ห้ามเสียงดังหรือ
ห้ามเสียงดังเห็นไหม
เดี๋ยวตี
เธอต้องฟังด้วยนะต้องฟังด้วยจะไปจ้าไม่ได้นะ
ทำไม ทำไม
ไม่ได้เดี๋ยวเจ้ามาจะหู
อ๋อเหรอ เพื่อนๆและตอนนี้เราก็มา
นี่เห็นไหม
อ๋อกินอ๋อเอามะม่วง
เนี่ย โอ้ก็จะมะม่วงจะมาพาเนี่ยจะมา เนี่ยพาให้เธอกินตรงนี้แหละกินที่อื่นไม่ได้
อ๋อเรามาเอามา
นี่ขอจาน เอาตรงนี้ละ จะห้ามเสียงดังดังไม่ได้นะ
ซุบแซบกันเหรอ
ไม่ได้ ไม่เป็นหูเขาจะ
นี่ไงเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆ เพื่อน
เห็นไหม
มาฉันขอจดก่อนนะเพื่อนๆนะ
นะ นะ เนี่ย
นี่ให้ฉันก่อนนี่เพื่อนๆ
เนี่ย เอาละโอ้ยน้ำตากับน้อย ความกำลัง
อืม
เนี่ยลิชาลำไหม เนี่ยนี่แหละเนี่ย
สุดยอดเลยเพื่อนๆ
ส้มอย่างนี้นะเนี่ยถ้าเมนูอย่างนี้นะเนี่ยมันลำไหม ต้องฟังกินนะฟังเลยกินโวยๆจะไปจ้า ตาแวดงอนด้วยพยายามตาแวดงอนด้วย กินตัวตาแวดงอนไปตัว
เฮ้ยสัวมันใครนะใครนะ ฮะ
ลิชาล่น เข้าใจล่นลิชา
ฮะ
ลิชาเข้าใจไว้ๆล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
รอฉันต้อย
ไป
รอฉันต้อย ลิซ่า
ฮะ
เธอไปค่ะมาลักกินของเขานี่
ใช่ก็รักกินยังไง
แล้วมันเป็นเมนูหลักแสนได้ยังไง
มันหลักแสนยังไงถ้าเขายับเราได้ก็เสี่ยง100,000ไงเข้าใจไหมเว้ย
โอ้เดี๋ยว วันนี้ฉันนิชา
เข้าใจไหมเว้ยคาลิซ่าไปก่อนละ
ลากันไปก่อนแล้ว เดี๋ยวรอฉันด้วย
เข้าใจไว้เว้ยลงไว้เว้ยเข้าใจตัวภัยตัวมา
ลิซ่ารอฉันด้วย
เจ้ามันหายแล้ว